ทำไมไม่ให้แฟนใส่หมวกกันน็อก
ผมลืมเอาหมวกมาให้แฟน
มีอะไรในใจหรือเปล่าทำไมไม่แฟนใส่หมวกกันน็อก
ครับผม
ไปไหนกัน
ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
แล้วอันนี้เป็นอะไรแฟน
ครับผม
ทำไมไม่ให้แฟนใส่หมวกกันน็อก
ผมลืมเอาหมวกมาให้แฟน
มีอะไรในใจหรือเปล่าทำไมไม่แฟนใส่หมวกกันน็อก
ไม่ครับ ลืมมาครับ
ปกติมีไหม
มี
มีมันต้องใส่ตลอดเวลาแต่ว่าเดี๋ยวจอดลงก่อน
ครับผม ครับ
เข้าใจไหมว่าความปลอดภัยมันเลือกเวลาไม่ได้
ครับ
เกิดเราบอกว่าวันนี้ลืมแล้วเกิดว่า เราไม่ได้มีจริงๆเราไม่ได้มีแต่เราอ้างว่าลืมแล้วเนี้ย เราก็จะใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไป เกิดวันดีวันดีคันดีในวันข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุเข้าใจคำที่ผมพูดไหมว่าอุบัติเหตุมันเลือกเวลาไม่ได้
ครับ ครับเข้าใจครับ
มันไม่สามารถบอกเราล่วงหน้าได้เข้าใจไหม
ครับผม
หรือว่าเราคิดอะไรจะมีแผนอะไรกับแฟนหรือเปล่า
ไม่มี
ถึงได้ไม่ยอมให้ใส่หมวกกันน็อก
ไม่มีครับ
เดี๋ยวหลบพี่แป๊บนึง
ได้ได้
อันนี้หมวกใหม่
ครับผม
ใหญ่หน่อยแต่ปลอดภัยกันลมด้วยนะครับสายตาจะได้ไม่เสียนะอ้าว เดี๋ยว
ครับ
เราเป็นแฟนเราใส่ให้เขาดีกว่า
ได้ครับ
ผมใส่เดี๋ยวดูไม่ดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใส่ให้แฟน
เอาใหญ่มาก
เข้าใจไหมว่าเน้นความปลอดภัย
นี่พอดีเลย
ดีไหม ดูหน่อยเห็นปะใส่น่ารักไหม น่ารักขึ้นหลายหลายเปอร์เซ็นต์เลย เห็นไหม
โอ้โหเลยพี่
น่ารักไหมฮะใส่ได้ป่ะไม่ใส่ก็ให้คนขับใส่
แลกกันไหมโอเค
ถอดเดี๋ยวให้แฟนถอดให้เดี๋ยวผมเสีย ครับ แต่เดี๋ยว มันยังไม่จบ
ครับผม
ผมไม่ได้ให้ฟรีๆมันต้องมีเกมเล่นกันก่อน
ได้ครับ
อันเนี้ย มันเป็นเหรียญลิขิตชะตาเรา สีเหลือง จะไม่ถูกทำโทษ โทษฐานที่เราใส่หมวกกันไม่ให้แฟนใส่หมวกกันน็อก
ครับ
สีดำ คือ
โดนลงโทษ
โดนลงโทษนะจะต้องออกกำลังกาย10 ที
ได้
ให้เราเลือกเอาเหลืองไม่ต้องทำโทษนะ
แต่พี่ติดเลย ครับ
ดำต้องทำโทษนะ
ครับผม เลยพี่
ไป อะไรก็ได้10 ที
กระโดดตบกระโดด กระโดดตบเหรอ9 6 7 8 9 10
โอเคไหมโอเคไหมโอเคนะ วันหลังอย่าทำไอ้นี่คิดอะไรกับแฟนเปล่าไม่ยอมให้ใส่หมวกเนี่ย
ครับ
รอบหน้ามาต้องเห็นนะครับ
ได้ครับ
นะต้องใส่อย่าให้ไม่ใส่อีกนะโอเคป่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ใส่ไว้รัดคางให้แน่นๆครับ
ได้
มาแล้วมันหลุดเข้าใจไหมอุบัติเหตุอะอย่างที่ผมบอกอะ เกิดเรา ข้างหน้าเบรกตัดหน้าเราล้มศีรษะเราฟาด มันรับกันแรงกระแทกจากพื้นเต็มๆนะครับใส่ไว้เถอะ คนจะสวยมันสวยที่ใบหน้าเข้าใจไหมอย่าไปซีเรียสกับหมวกกันน็อกใส่ไปก่อนโอเคครับไปเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับ
Wow.